สวัสดีครับปุ๊บกับผม Rocky Gamer กันอีกครั้งนะครับกับ Minecraft Pocket Edition นะครับ วันนี้ผมจะมาบอก ความลับของ slab นะครับ ที่พวกคุณยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับนี่ครับ ให้เราวางบล็อกอย่างนี้ ไม่ต้องวางตามผมนะครับ แล้วก็เอา slab วางข้างบนนะครับแล้วก็ทำลายข้างล่างนี้ไป แล้วก็เอา slab วางครับ แล้วก็เอา monster หรือว่าสัตว์อะไรก็ได้วางครับ นะครับ เอากระต่ายวางไก่นี่นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยใช่ไหมครับ เวลาเราเอาไก่ไปตรงนี้นี่ครับมันเดินไปไหน เวลาเอากระต่ายไปนี่ มันก็หนีนะครับ เวลาเราอยู่ใกล้กระต่ายกับไก่ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเห็นไหมแต่ตัวเรามันไปดันนะครับมันเลยไปเนี่ยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเควันนี้เจ็บคอนะอัดไปหลายคลิปละโอเคบาย